หลับตาพ่อสิกล่อม เจ้าบ่นอนเดี๋ยวพ่อสิหลับเด้อ
เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ FC นะคะ มาเบิ่งพ่อกับลูกมันสิเอากันนอน เออ ลูกสินอนให้บ่เออ โอ้อีหล่าอยากนอน เออ เอาลูกนอน เออ เอาลูกนอน หมองนอนนะคะ บรรยากาศดีนะคะ เออ นอนด้วยกันพ่อกับลูกนะคะ เออ โอ้ พอเอาลูกนอนลูกก็สิเอาพ่อนอนนี่
สลาหลับตาพ่อสิกล่อม เจ้าบ่นอนเดี๋ยวพ่อสิหลับเด้อ
เออ โอ้หลับอีหลีหลับตา
บรรยากาศดีนอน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 
โอ้หลับอีหลีพี่น้อง อันลองอันเพลงอันนั้นแหมบัวตูมบัวบานน่ะแหมกล่อมลูกนอนแหน่
ลงเรือน้อยลอยวน
เออ
ในสายชนห้วยละเน มีทั้งบัวตูมบัวบาน
ลักกี้นอนลง ลักกี้ออกมา อันนั้นแหมเพลงของพี่ยุทธนั่นแหมเพลงอีหยังเกาะที่เพิ่นบอกว่า เพิ่นมักน่ะนะร้องให้เพิ่นฟังแหน่หมอลำมันน่ะ อีหยังอีหยังวะ สาวน้ำพองโอนน้ำพองพองอีหยังนี่นะ ลอง กล่อมลูกนอน กล่อมลูกนอนเนี่ย
4 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบให้เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม สายมาแล้ว14 กุมภานางจำน้องเจอใจผู้สุดให้หาไว้เฮ็ดหยัง อีกหนึ่งครั้งเฮานั่งคุยกันเคยเอาหัวนอนทับทับอิ่มลุงดัง นางจำได้เลยว่าเด้อคุณพ่อสาธุเด้อพ่อคนนั้นแบบใคร หัวใจที่มอบไปนางหัวใจที่มอบไปนางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ โอ้ยยามใดสิหลับดวงจิตของพี่สบาย ดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นจะตายไม้จันก็ยอม ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้สุรนทรงจำเมืองฟ้า กระต่ายยังปรารถนา ตายยังปรารถนาในจันทราจะหล่นลงพื้น ดิน สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่และสิ่งตามหลังโอ้นอนจะได้ดิ้นแท้พอสิตกสาดไหม กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง ในเขาช่างเจ้าจงคืนมา รับเราไปรับเราไป เอเอ เอ
นอนสลาลับตาพอสิกล่อม
นอนก็ยังอันร้องเพลงกล่อมเอ้ยคักขนาดไอ้ลูกสาวผู้ใด
รับแล้วรับแล้ว ลูกแก้วลูกคำ นั่นนั่นมึง
เท
เฮ็ด
วดาลูกหักของแม่
<laughs> สินอนทรงใดนั่น
ลูกหักลูกแพงลูกคำลูกคูณ
เอ
ลูกเท วดา ลูกหักของพ่อ เพียงเป็นล้านแท้เอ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  โอ้ยมันแม่นพอสิรับก่อนติเอ้ย
<laughs> เขาอยากหมุนเนาะเออเขาอยากหมุนตักเออนอนตาลูกนอนตา เมื่อเช้าพอพาตื่นแต่เช้าเด้ไปวัดเนาะเออนั่นเขายับนอนเสียน้ำกัน <laughs> ให้หนูนอนผาน้ำแน่ผุนเบิ่งเขาเอาหัวหมุนพอเขาไว้เอ้ย อะละนอนนอนลูกนอนนอนเออ เอาคนเก่งนอนนอน <laughs> นอนลูกนอนนอนนอน
เอาอย่าดิ้นแล้วแม่ล่ะ นอนลงดิ
เดี๋ยวนอนนอนตื่นขึ้นเดี๋ยวพาไปเที่ยว เอ
นอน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 เอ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 
นอนพักเอาแห้งไว้ เอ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 เบียดพ่อละพุ่นเบียดพ่อไปละพุ่นสินอน
เบียดพ่อหมดเลยพ่อสิตกสาดได้นี่
อันนี้น้ำเนาะสินอนผาน้ำเนาะเออเนาะ เอเอ เออโอ้ยรูปหน้าเขาแน่
เอา เอเอ
โอ้เขาอยากหมุนพอ
เอ เอ
<laughs> อยากหมุนตักพอเออนอนน้ำกันนอนน้ำกัน
เอ เต็งกันจังได๋หลายใหญ่แล้ว
โอ้ยอยากหมุนเนาะ เออ นอนเฮียงข้างกันอย่างดี
แง่พ่อมาพ่อก็ตกสาดได้บ่เนี่ย เออ
ยับมาให้พ่อนอนนำ นอนกอดไว้เลย เออ กอด นอนกอดไว้เลย เออ เออ นั่น เออ โอ้ เขามักให้โอ้จังสั่น เออ เอา เขาสิขยับเข้า ก็จะขยับเข้าผ้าแล้วได้บัดนี้ <laughs> ปลาตะลงเฮียเด้อ อนาคอนดาสิออกมาได้นอนหน่อย นอนซาเขียว พุ่น ยับไป ยับไป <laughs> แง่พอแล้ว
อ่ะ นอนลง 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 โซดานอนลง
โซดานอน เออ โซดาก็นอนคือกันนั่น อันหยังลิดสีออกเด้อ
แง่พอมาจะตกสาดหมดแล้วบัดนี้
แหม นอนสิไปเฮาปีเฮ็ดหยัง
อ้าว
นอนดีๆ ลูก <laughs> อ่ะ นอนดีๆ นอนดีๆ
มามานอนไหม
โอ้ ผ้าไหม ผ้าติดดินหมดเลย สั่นออกก่อนเนี่ย อ่ะ นอนลง นอนลง อ่ะ นอนไหม อ่ะ นอนไหม นอนไหม พ่อปูให้แล้ว อ่ะ นอนลง นอนลง คนเก่ง
สลัดดินออกแล้ว
อ่ะ สลัดดินออกแล้ว อ่ะ นอนลง คนเก่ง นอน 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 ลูกหลานนอน
เอาลงมา
อ่ะ นอนลง เออ นอน นอน
มา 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 เอาลงมา
เขาสิเอาหัวหมุนตัก
มานี่ นี่ นี่ ตักพ่อนี่มา
พี่แม่ยับมา พ่อก็ยับมาทางบนพี่แม่ เออ นั่งให้ลูก ลูกสิเอาหัวหมุนตักเนาะ
มา หลับลง หลับลง หลับลงมา หลับลงมา หลับลง หลับลง หลับลงมา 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 หลับลงมา
สิเฮ็ดจังใด โอ้ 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 สินวด นวด นวด โอ้ นวด โอ้ สินวดให้พ่อติ โอ้ โอ้ เอา
หลับลงดีๆ กัน
ตะหมอบตอบขาละ เอา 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 เอา
มา มา มา
เอา หมอบ หมอบ หมอบ
คือมีน้ำ
นวด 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 นวด
อุ้ย กินน้ำตัวนี้
หิวน้ำติ
เอา หลับลงดี หลับลง
อ่ะ นอนก่อน นอนก่อน มีรางวัลให้ อ่ะ นอนลง เร็ว น่ะ อ่ะ มาเบิ่ง ลูกตื่นแล้วสิเอาลูกนอนได้อีกบ่ โอ้ ลูกสินวดให้พ่อ
มา มา
อ่ะ นอนลง นอนลง คนเก่ง นอนลง นอนลง
เอาลงมา
หลับลงดีๆ หลับลงดีๆ
เอาดีๆ บ่ได้
โอ้ อยากนวด อยากนวด กราบ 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 กราบ
นอนลงดิ เดี๋ยวมันติง
คนกำลังนอนม่วนๆ เนาะ
มา มา มา
โซดากับลักกี้ก็มากวนคนเนาะพุ่น มากวนให้เขาลุกแล้วก็หนีไปนอนแต่เจ้าของ เอ้ยเนาะ สิไปลายใด ลงลายดูก็ตีลังกาตัว สิไปนอนลายใด ขาดผ้า
ขาเสียขับมาพี่เนาะ
เอา เดี๋ยวพ่อปูสาดให้นอน พ่อปูผ้าให้นอน เอา เร็วๆ สิหลับแล้ว เหยียดขาแล้ว
ฮะ เอาลงมา เอาลง เอาลง
เอา หลับลง
เอาลงมา เอาลงมา
อืม
เอาลงมา
ขยับหาผากก่อนว่าซั่น
เอาลงมาหลับลง เอาทุกข้างโอ้ข้างบีคือเอ็นไปตั้ง เอาหลับลงมาหลับมา เอาลงโอ้ยปากขา เอาลง เอาลงมา เออเอาลงมา เอา เอาดิ
หลับลงหลับลง
เออเอาลงมา เอาลงดิ
ผ้าขาดหมดละ
นอนมาพี่พี่เหยียดขามาพี่นอนลงมา
ผ้าขาดหมดละ
นอนลงมาพี่
เออสินอนอีกบ่น้อ
นอนลงมาสิงขาเจ้าของก็นอนเลยนอนลงมาเออหลับลงมา
เออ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  เออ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 นวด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 นอนเต็งขาเจ้าของมันเคยนอนได้บ่
นอนลง ไปเหยียดขาจังซานเคยนอนได้ หัวน้องก้อยเลย
ตีลังกาทวนแต่แล้วขาสีฟ้าเลยแล้วหัวลงข่อยนี่
เอ๊ะลุกขึ้นลุกขึ้น
อ่า
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นมา เออบอกว่าตีขากัน
เออ
ลุกขึ้น เออนอนลงมาเออ
รับบ่รับอีกบ่เออเออ เออบรรจงลงเบาๆ <laughs> เออ นอนอะไรนอนเออ เออ นอนสลาลับตาเมียสิกอม <laughs> นอนนอนนอน นอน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 เออ นอนทากล้วยเข้าปากเนาะ เอ พอเกาหัวให้เกาหัวให้นอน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  นอนสลา หลับตาลูกน้อย เสียงกลเหรอ บรรยากาศชวนนอนนะคะ
ก็เลยบ่ได้นอนตาก
พอมากล่อมนอนนะคะกล่อมนอน
แล้วดิ้นแล้วไหมล่ะ
เนาะ นอนกระดิ่นเนาะโอ้ยจากวันนอนจังไดเออ บรรยากาศดีนะคะบ่มีแดดมื้อนี้บ่มีแดด รับแล้วรับแล้ว ขยับหาทาง นอนเออ เบิ้งเบิ้งเบิ้งมันจอบมาอีกแล้วพุ่น เขานอนปุ๊บก็จอบมาแล้ว โอ้ในที่สุดก็เอาลูกสาวนอนได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า เอานอนได้แล้ว